โอเค วันนี้มาต่อกันเรื่องของลิมิตนะ เรื่องลิมิตของ polynomial อะไรคือ polynomial polynomial เขาเรียกว่าสมการพหุนาม นะเรียกสมการพหุนาม สมการพหุนามเช่นยังไงอ่ะเช่น x กำลังสองบวก 2x บวก1เนี่ยก็คือดูแล้วมีตัวแปรแล้วเป็นเลขยกกำลังอยู่ด้านบน เป็นตัวแปรและเลขยกกำลังอยู่ด้านบนเขาเรียกว่าสมการ polynomial polynomial คือเป็นตัวแปรอยู่ข้างล่าง เลขยกกำลังอยู่ด้านบน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวแปรอยู่ข้างบน แล้วเป็นตัวเลขอยู่ข้างล่างอย่างนี้ เท่ากับศูนย์ในพวกแนวเนี้ยเขาเรียกว่า expo โอเค มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเรื่องของสมการ polynomial กัน คือสมการ polynomial อ่ะ เวลาเราทำก็คือง่ายๆเลยนะ เป็นเรื่องของลิมิต polynomial วิธีทำนี้ก็คือ ลิมิตของ polynomial มันก็เหมือนแทนค่า ตรงไหนเป็น x เราก็แทนด้วยตัวที่เข้าใกล้ อย่างเช่นข้อนี้เขาเข้าใกล้-1ดังนั้นตรงไหนเป็น x เราก็แทนด้วย-1ก็เลยเป็น-1กำลัง5ลบด้วย-1กำลัง3บวกด้วย3คูณ-1กำลัง2ลบด้วย1ก็เลยจะได้ค่าเท่ากับ-1กำลัง5ได้ค่าเป็น-1ลบกับ-1กำลัง3ก็เป็น-1บวกกับ3 -1กำลัง2คือ1แล้วก็ลบด้วย1กดวงเล็บออกก็เลยกลายเป็น-1บวก1บวก3ลบด้วย1ข้อนี้ก็-1บวก1ก็ตัดทิ้ง3ลบ1ก็เลยตอบ2นั่นเอง คือถ้าเป็น polynomial โดยส่วนใหญ่ไม่ต้องทำด้านซ้ายหรือด้านขวา ต่อไปข้อที่2เช่นเดียวกัน ข้อที่2มันเป็นของ polynomial นะตรงนี้ไม่ต้องดู เหมือนเดิมอย่างที่บอกก็คือ polynomial ลิมิตของ polynomial ก็คือให้แทนค่า ตรงไหนเป็น x ให้แทนด้วยค่าที่เข้าใกล้ ข้อนี้เข้าใกล้-1ก็เลยกลายเป็น-1กำลัง2บวก2คูณ-1ลบด้วย3เสร็จปุ๊บหารยาวด้วยอะไรเอ่ย ตรงไหนเป็น x แทน x ได้-1กำลัง2ลบด้วย2คูณด้วย-1บวก1ก็เลยเท่ากับ-1กำลัง2ก็คือ1ลบ2ลบ3หารด้วยอะไร หารด้วย-1กำลัง2คือ1ลบ2คูณ-1ก็คือเป็นบวก2บวกด้วย1ก็เลยข้อนี้ก็เลยได้เป็น-4ส่วน4ข้อนี้ก็เลยตอบ-1นั่นเอง เห็นไหมอันนี้คือเรื่องของลิมิต polynomial ลิมิต polynomial ก็คือแทนค่าไปเลย ไม่ต้องเช็คซ้ายขวาเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ เช่น สมมุติเปลี่ยนใหม่เป็นลิมิต x เข้าใกล้1 x กำลัง2ลบ1หารด้วย x กำลัง2บวก 2x บวกด้วย1ก็เลยได้เท่าไหร่ วิธีทำนะเขาถามว่าข้อนี้ได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันเป็นลิมิต polynomial เราก็ทำเหมือนเดิม ตรงไหนเป็น x ให้แทนด้วยค่าที่มันเข้าใกล้ ข้อนี้ก็เลยกลายเป็น1กำลัง2ลบด้วย1หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย1กำลัง2บวก2คูณ1บวกด้วย1ก็เลยได้เป็น1ส่วนด้วย1ลบ1ส่วนด้วย1บวก2บวก1ก็เลยเป็น0ส่วน4 0ส่วน4ข้อนี้ก็เลยตอบ0โอเคนะ ถัดไปอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มให้อันนี้คือตัวอย่าง ต่อมาข้อถัดมาตัวอย่างก็คือ เป็นลิมิต x เข้าใกล้2แล้วกัน x กำลัง2ลบ4หารด้วย x กำลัง2บวกด้วยลบด้วย 4x บวกด้วย4ข้อนี้ได้เท่าไหร่เขาถามว่าข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเป็นการหาลิมิตของโพลิโนเมียล ตรงไหนเป็น x เราก็แทนด้วย2กำลัง2ลบด้วย4หารด้วย2กำลัง2ลบ4คูณ2แล้วก็บวกด้วย4ข้อนี้ก็เลยเป็น4ลบ4ส่วนด้วย4ลบ8บวกด้วย4ก็เลยได้ค่าเป็น0ส่วน0เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราหาค่าออกมาแล้วเป็น0ส่วน0เนี่ยต้องทำต่อไหม ต้องทำต่อทำต่อโดยทำไงก็คือต้องแยก ตัวประกอบ อ้าวแยกตัวประกอบยังไงล่ะคราวนี้ทำต่ออันนี้ทำต่อก็เลยได้ค่าเท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้2ของ x ลบ2กับ x บวก2หารด้วย ตัวล่างแยกได้ไหมแยกเป็น x ลบ2กับ x บวก กับ x ลบ2โอเค จากนั้นอ้าวมีตัวไหนตัดได้มีตัดได้พอตัดเสร็จเราก็แทนค่า ตรงไหนเป็น x แทน x ด้วยค่าที่มันเข้าใกล้ก็เลยกลายเป็น2บวก2หารด้วย2ลบ2ก็เลยได้ค่าเท่ากับ4ส่วน0 4ส่วน0ตอบเลยว่า ไม่มีลิมิต หรือเรียกว่าหาค่าไม่ได้ก็ได้ แล้วแต่ว่าโรงเรียนไหนให้ตอบไหนนะก็คือ no limit นั่นเอง ถ้าเราสังเกตดูจาก3ข้อนี้มันจะบ่งบอกอะไรเรา เช่นถ้า0อยู่ข้างบนเนี่ยตอบ0 0อยู่บนนะ0อยู่บน0อยู่บนตอบ0ถ้า0อยู่ล่าง0อยู่ล่าง ตอบว่า ไม่มีลิมิตหรือหาค่าไม่ได้แต่ถ้า0อยู่ทั้งบนและล่างแบบนี้ต้องทำต่อนั่นเอง โอเค จากนั้น สมมุติเราจะมาทำเนี่ยเราก็เลยสรุปได้ว่าการหาลิมิต ของพวกโพลิโนเมียลคำตอบก็เลยจะแบ่งออกเป็น3อย่าง อย่างที่1คือ constant ก็คือค่าคงที่ อย่างที่2คำตอบออกมาเป็น0จะตอบเป็น0เนี่ย เช่น0ส่วน4นะ0อยู่ข้างบน แต่ถ้ามันเป็นหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ก็คือเมื่อ4ส่วน0นั่นเองคือ0อยู่ข้างล่าง โอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปขอบคุณครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวพี่ยังจะมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆ โอเคนะครับขอบคุณครับ